ขวัญ อุษามณีฝากถึงคนที่จะมาเป็นนายกวอนอย่าทำให้หัวใจคนไทยแตกสลายอีก เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงข่าวอย่างเป็นทางการหลังได้รับความไว้วางใจอย่างล้นหลามจากประชาชนทั้งประเทศค่ะชนะเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งพร้อมกับประกาศจัดตั้งรัฐบาล สามร้อยเก้า เสียงประกอบไปด้วยพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทยและพรรคเป็นธรรมค่ะต้องบอกเลยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะคือความหวังของคนไทยทั้งประเทศหลังรอคอยมาถึง แปด ปีเลยทีเดียวค่ะและเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมวันเลือกตั้งนะคะได้นักแสดงสาวอย่างขวัญ อุษามณีหนึ่งในประชาชนคนไทยค่ะที่เดินทางมาเลือกตั้งพร้อมกับความหวังที่อยากจะเห็นการเลือกตั้งในครั้งนี้เปลี่ยนแปลงให้ประเทศไทยดีขึ้นค่ะและนอกจากนี้ค่ะด้านขวัญ อุษามณีนะคะยังฝากถึงคนที่จะมาเป็นนายกว่าอย่าลืมว่าทุกเสียงมาจากประชาชนคำมั่นสัญญานโยบายที่พูดไว้ก็ขอให้ทำให้ได้ขออย่าทำให้หัวใจคนไทยแตกสลายอีกเลยค่ะเอาเป็นว่าเราไปฟังจากปากสาวขวัญกันสักนิดกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งที่แบบว่าเราเข้าสู่อายุ สามสิบห้า แต่ว่าทุกครั้งที่เรามาเลือกตั้ง เราก็รู้สึกว่าแบบเลือก เขาเรียกว่าอะไรอะ ความตั้งใจของเรา เราก็อยากให้บ้านเรา เราก็อยากให้สวยงามใช่ไหมคะ แล้วยิ่งประเทศชาติยิ่งเป็นแบบสิ่งที่มันเราเกิดที่นี่ เราอาศัยอยู่ที่นี่
ค่ะ
แล้วเราก็อยากให้สวยงามมากกว่าการที่ว่าเราพอใจที่เราจะอยู่ที่นี่ ต่างชาติ ต่างบ้านต่างเมือง เราก็อยากให้เขามองเห็นประเทศไทยของเราเป็นเมืองศรีวิไลย์อย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะขวัญ
เหมือนที่เวลาเราไปต่างประเทศแล้วเราชอบ ชอบบ้านเมืองเขาอย่างเงี้ย เอาใจช่วยนะคะ แล้วก็คือขวัญก็ถึงแม้ว่าวันที่เราได้รับการไว้วางใจจาก
อืม
จากประชาชนทุกคนใช่ไหมคะ
จ้ะ
ก่อนเริ่มต้นขวัญก็ไม่อยากให้ทุกคนลืมว่า
อืม
เราก้าวมาจากใคร
จ้ะ
เราก้าวมาจากประชาชนวันแรกที่เราได้มา
อืม
เราได้มาจากการที่ว่าเราปราศัย เราพูดถึงนโยบาย เรามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ทุกท่านอ่อนน้อมถ่อมตนหมดในการที่ว่ายกมือไหว้เคารพคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันสุดท้ายที่เราดำรงตำแหน่งอยู่ ก็อยากให้รักษาความอ่อนน้อมถ่อมตนตรงนี้เอาไว้
เออ
การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน แล้วก็การมีสัจจะต่อตัวเองต่อวิสัย วิสัยทัศน์ที่ได้ให้คำมั่นกับประชาชนทุกคนก็อยากให้ทำให้ได้อะค่ะ ไม่ใช่ว่าแบบพูดตอนเริ่มต้นอย่างเดียว แต่ว่าตอนกลางหรือว่าตอนช่วงสุดท้ายแล้วคือไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ ที่แบบเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันก็ทำให้หัวใจของคนสลายอะ แล้วก็พอต่อไปในอนาคตเราจะมาขอความร่วมมือจากใคร มันก็ มันก็ไม่มีใครอยากให้ความร่วมมือแล้ว เพราะว่ามันคือเขาเอาหัวใจของประชาชนไปทำลายแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเขารักษาหัวใจรักษาสัจจะของ ของคนทุกคนได้ เขาก็จะดำรงอยู่กับประเทศไทยของเราไปอีกนาน ไม่ใช่แค่ แค่สมัยนี้สมัยเดียว
เรียกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นความหวังของคนไทยทั้งประเทศค่ะที่อยากจะเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นค่ะ